เสาเข็มตรงนี้ที่มันโผล่ขึ้นมา ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้คำนวณนะ แต่ว่าเราเนี่ยคิดแผนการเอาไว้ในอนาคต คลิปนี้จะเล่าให้ฟังทีละ step นะครับ พื้นที่ตัวอาคารเนี่ยขนาดหน้ากว้างประมาณ 12 เมตรนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ เราจะทำการก่อสร้างร้านอาหารเป็นร้านอาหารขนาดใหญ่พื้นที่ประมาณ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่กับรายการมือโปรโชว์สร้างบ้าน ผู้ชมครับด้านหลังผมนี้เสาเข็มเรากำลังจะตอกเสร็จแล้วนะ ซึ่งเราจะตอกทั้งหมดเนี่ยประมาณ 50 ต้น แต่ว่ามีเพิ่มเติมก็คือตอกถังแซด1นะครับถังแซดห้องน้ำผู้ชาย 1 ห้องน้ำผู้หญิง 1 เป็น 2บ่อดักไขมัน 1 เป็น 3นะครับสิ่งที่เราเพิ่มเติมเข้ามานะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเราจะทำการก่อสร้างร้านอาหารเป็นร้านอาหารขนาดใหญ่พื้นที่ประมาณ 600 กว่าตารางเมตรนะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้คุณผู้ชม ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ ระดับของเสาเข็มนะ ซึ่งตรงนี้ผมอยากอธิบายสั้นๆว่าวันนี้นะครับ เราเนี่ยมาให้ความรู้แล้วก็ต้องบอกว่าให้วิทยาทานด้วย เสาเข็มตรงนี้ที่มันโผล่ขึ้นมา ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้คำนวณนะ แต่ว่าเราเนี่ยคิดแผนการเอาไว้ในอนาคต คลิปนี้จะเล่าให้ฟังทีละ step นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าเสาเข็มทั้งหมดนี้นะครับ ที่เป็นใหญ่ ๆ แบบนี้ เราเนี่ยใช้พื้นที่ดินตรงนี้นะครับประมาณ 4 ไร่ ซึ่งเราเนี่ยจะทำตัวอาคารนะครับ เป็นด้านหน้าตรงนี้พื้นที่ตัวอาคารเนี่ยขนาดหน้ากว้างประมาณ 12 เมตรนะครับ แล้วด้วยความลึกเนี่ยคุณลองคูณกันแล้วกัน 12 คูณเท่าไหร่ได้ 600 กว่าๆนะซึ่งพื้นที่จะค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่ส่วนเสาเข็มเนี่ยที่มันเกินขึ้นมาแบบนี้คุณผู้ชม มันมีหลายปัจจัยในการที่จะเป็นองค์ประกอบนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเรื่อยๆ ซึ่งก่อนอื่นต้องบอกว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะตอกเสาเข็ม คุณผู้ชมจะดูจากอะไรได้บ้างหนึ่งเลยนะครับ ที่ผมใช้ประจำเลยก็คือ สอบถามพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ว่าแถวนี้ลงทั้งหมดกี่เมตร ถ้าคุณอยากรู้ว่าเสาเข็มลงกี่เมตร คุณสอบถามนู่นเลย หอพักตรงนู้นไกลๆเลยใหญ่ ๆ เลย นะครับ หรือบ้านตรงนี้ก็ได้นะครับ ที่เขาปลูกบ้าน นะครับ หรือจะใกล้ๆตรงนี้ก็ได้นะครับ ในรัศมีเนี่ยประมาณสัก 1 กิโลเมตร โดยประมาณบวกลบนิดหน่อยนะครับ การลงเสาเข็มเนี่ยจะใกล้เคียงกัน ถ้าคุณไปสอบถามแล้วสมมุติว่าแถวนี้เนี่ยเขาลงกันทั้งหมด 17 เมตร ต้องบอกว่าในการตอกเนี่ยเราไม่สามารถกดไป 17 เมตรได้พอดีนะ เราจะต้องทำการต่อเสาเข็มนะครับ ซึ่งเสาเข็มที่เราใช้ต้องบอกก่อนว่าจะเป็น ไอ22 2 ความยาวท่อนละ 9 เมตรนะครับ9บวก9จะเป็น 18 เมตร ถูกไหมครับ ดังนั้นแถวนี้เขาบอกเราว่า 17 เมตร เราจึงเอา 9 เมตรกับ 9 เมตรมาบวกกัน เพื่อที่จะให้มันเหลือเข็มโผล่ขึ้นมา เพื่อที่จะเราจะนับโบเขานะครับ แต่ในส่วนของตรงนี้คุณผู้ชมผมบอกอย่างนี้เลยว่าในส่วนของระดับเสาเข็มหรือระดับอะไรเดี๋ยวผมจะพูดท้ายคลิปเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงนะเอาทีละนิดนะครับ ทีนี้พอคนแถวนี้เขาบอกว่า 17 เมตรแล้วเนี่ยเราต้องคำนวณแล้วว่าเราจะสั่งเสาเข็มกี่เมตรดี สมมุตินะ ถ้าผมสั่งเสาเข็มขออนุญาตเอามือบังแดดหน่อยมันร้อน ถ้าผมสั่งเสาเข็มนะครับขนาด 8 เมตร บวกกับ 8 เมตรจะได้เท่าไหร่ ได้ 16 เมตรใช่ไหม16 เมตร มันได้โบเขาไหม ไม่ได้ถูกไหมเพราะแถวนี้เขาบอกกัน17 เมตรถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ย แบบนี้เราจึงจะต้องทำการสำรวจหน้าดินก่อนนะครับสมมติถ้าคุณอยากรู้เลยอันดับแรกถามคนแถวนี้ 2สำรวจหน้าดินนะครับสำรวจหน้าดินเนี่ยจะมีคนรับสำรวจนะครับ ราคาค่าสำรวจตรงนี้เนี่ยต้องบอกให้เลยว่าเขาเรียกว่าการ test ดินนะครับ ในการ test ดินเนี่ยค่า test ดินก็ต้องบอกว่าหลักหมื่นขึ้นไปนะ test ดินคือเขาจะดูว่าแถวเนี้ยเขาต่อกี่เมตร เราจะได้ไม่สิ้นเปลืองเสาเข็มถูกไหมครับ ในการ test ดินเนี่ยมันจะนำมาซึ่งการรอคอยต้องบอกก่อนว่าอาจจะใช้ระยะเวลาในการรอคิวนะครับ จากนั้นเข้ามาสำรวจอาจจะใช้เวลาไม่นานแต่เสียเวลารอคิว แต่หน้างานเรา ต้องบอกว่าหุ้นส่วนของผมเนี่ยต้องการเร่งรัดในการที่จะก่อสร้าง ดังนั้นเนี่ยเราจึงใช้วิธีหนึ่งคือสอบถามคนแถวนี้ ก็คือ 17 เมตร เราจึงเอา 9 มาบวก 9 นะครับ พออันที่ 2 test ดินเราตัดออกไปไม่ต้อง test นะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้ยังมีข้อที่ 3 อีกนะครับ ถ้าคุณอยากให้ชัวร์ๆเลย คุณ make sure เลย คุณอาจจะเอา 9 เมตร มาต่อ 9 เมตรก่อนต้นแรก แล้วพอมันตอกได้โบเขาคุณก็หยุดตอก นะ แล้วดูว่าเข็มมันโผล่มากี่เมตร สมมุติว่าตรงนี้เนี่ยเข็มเนี่ย ส่วนสูงของผมก็ประมาณสัก 170 โดยประมาณ มันโผล่ขึ้นมาโดยประมาณสัก2เมตร50 สมมุตินะโผล่ขึ้นมาแบบนี้ คุณอาจจะเปลี่ยนแผน คุณอาจจะสั่งเสาเข็มแค่ 9 เมตร แล้วก็บวกกับ 8 เมตรก็ได้ให้เป็น 17 เมตร ถูกไหมดังนั้นคุณจะประหยัดไป 1 เมตรต่อ 1 ต้น ถ้า 50 ต้น คุณก็ประหยัดไปเท่าไหร่ 50 เมตร เสาเข็มเขาขายกันปัจจุบันเนี่ยเมตรหนึ่งตีไปห้วนๆเมตรละ 200 โดยประมาณ 50 ต้น ประหยัดไป 1 เมตร เมตรละ 200 เอา 200 คูณ 50 เท่าไหร่ 10,000 ประหยัดไปประมาณ 10,000 บาทคุณผู้ชม ทีนี้ถ้าคุณคำนวณแบบนั้นแล้วนะครับ คุณอาจจะเสียเวลาตรงที่ว่า ค่าขนส่ง เพราะว่าต้นแรกเนี่ยคุณเอามา test ในการตอกเนี่ย 9 เมตรบวก 9 เมตร ถ้าคุณสั่งเสาเข็มมาแค่ 2 ท่อนเป็นไง เสียค่าขนส่งรถเทรลเลอร์รอบหนึ่งถ้าเขาคิดคุณ ประมาณ 2,000 บาทถึง 4,000 บาทในค่าส่ง ถูกไหม แล้วคุณต้องเสียเวลาต้องขู่โทรศัพท์ในการบริหารจัดการอีก ฮัลโหล พี่ครับ ขอมาส่ง 2 ท่อนก่อน เอามา test ก่อนอะไรประมาณนี้ คุณก็ต้องสั่ง 2 รอบ คุณก็ต้องเสียค่าส่งรอบแรกด้วย ดังนั้นในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมจึงทำการสั่งมาทีเดียวเลย เอา9บวก9มาเลย แต่ใช่ว่าผมจะทิ้งนะ ต้องบอกว่าหน้างานของเราเนี่ยเราจะทำการยกตัวอาคารให้สูงกว่าถนนนะครับเขาเรียกว่าเส้น off เมตรเนาะ00 อยู่ที่ถนน เราจะยกตัวอาคารจบกระเบื้องนะครับเขาเรียกว่าจบ finishing เนี่ยปูกระเบื้องเสร็จแล้วเนี่ยจะให้สูงกว่าถนน 1 เมตร สมมุติว่าตรงนี้ เหล็กเส้นนี้อยู่ที่ 1 เมตร คุณดีๆนะ1 เมตรใช่ไหมตอนนี้เราถมดินเนี่ย กับถนนเนี่ยเท่ากันดังนั้นพื้นตรงนี้เท่ากับถนนดึงขึ้นมา 1 เมตร วิธีการจบ finishing ก็คือสูงกว่าถนน 1 เมตรใช่ไหมแต่คุณจะต้องทำการมีคานด้วยคานตรงนี้50 เซนคุณก็ต้องตัดลงไป 50 เซนเทพื้นอีกอย่างน้อยๆ10 ถึง 15 เซนตีไป 15 เซนก็เป็น 65 เซนแล้ว นะครับไหนจะมี footing อีก 60 เซน ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราเนี่ยจะทำการตัดหัวเข็มเนี่ยไม่ได้สุดดินนะเพราะว่าเราจะเอาโผล่ขึ้นมาเพื่อที่จะให้มันสูงเท่ากับระดับที่เราต้องการดังนั้นเสาเข็มทั้งหมดนี้ไม่ได้ตัดสุด เราจะทำการ หาระดับนะครับของเสาเข็มนะตรงนี้เขาเรียกว่าการหาระดับของเสาเข็ม สังเกตไหมเรามีไม้เนี่ยเป็นแถวเป็นแนวเลยเราทำการส่องกล้องนะคุณผู้ชมเขาเรียกว่ายิงกล้องตรงนี้เนี่ยไม้ที่เราตอกเพิ่มเนี่ยเป็นแนวไปยันด้านหลังเลยตรงนี้เป็นเอ็นโอ้ยเดี๋ยวเอ็นเขาขาดสีเขียวๆตรงนี้เขาเรียกว่าเอ็นเห็นเอ็นไหม นี่นะครับเอ็นนะ ตรงนี้เขาขึงตลอดแนวเลยแต่กล้องเดินถอยไปเรื่อยนู่นไปถึงด้านหน้าเลย นะครับ เอ็นตรงนี้เนี่ยเขาจะทำการส่องกล้องตั้งแต่มุมถนนมาหาระดับเส้น off เมตรเอ็นเนี่ยเขาก็จะขึงแล้วก็จะดึงไปถึงสุดนู่นเลยตรงนี้คือแนวดังนั้นเนี่ยเมื่อเขาหาระดับเสร็จเนี่ยเขาจะทำการส่องกล้องใช่ไหมจากนั้นเขาจะดูตรงเนี้ยเป็นแนวเป็นหลักแล้วเขาก็จะยิงไปแนวนี้พอยืนมุมนี้เนี่ยเข็มอะมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นแบบทางเดียวกันเลยเห็นไหมมันตรงเป๊ะเลยเข็มที่ตรงเป๊ะเพราะว่าผมได้ทำการหาหมุดหาระดับตั้งแต่คลิปแรกแล้วใครเคยดูคลิปแรกบ้างคลิปแรกเราทำการหาหมุดเขตตีผังแล้วก็หาหมุดเสาเข็มว่าจะตอกตรงไหนบ้างพอตอกออกมาเสร็จเป็นไงมันตรงเด่งเลยใช่ไหมตรงเป๊ะเลยนะครับมุมนี้ก็ตรงนะตรงทุกมุมอ่ะ ที่ผมบอกเหมือนเขาวงกตเลยมันเป็นประติมากรรมที่แบบผมชอบนะค่อนข้างสวยทีนี้กลับมาตรงนี้อีกรอบนึง ตรงนี้เนี่ยคือเราหาระดับแนวในการตัดหัวเข็มเนี่ยเข็มต้นเนี่ยแต่ต่อต้นเนี่ยมันห่างกัน4 เมตรเลยนะคุณผู้ชมมองในกล้องเนี่ยคุณอาจจะมองว่ามันใกล้แต่จริงๆแล้วมันห่างกัน4 เมตรถือว่าไกลนะดังนั้นจะต้องมีการดึงเอ็นมาหาแนวเสาเข็มเนี่ยดึงจากมุมนู้นเนี่ยดึงมาเลยเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้สมมุตินะก็คือช่างเขาต้องหาแนวขนานก่อนแล้วก็มาหาแนวนี้ตรงนี้ก็จะดึงเอ็นมานะครับเพื่อที่จะหาระดับ ตรงนี้คือระดับที่ช่างเขาจะทำการตัดตรงนี้หัวเข็มตรงนี้เดี๋ยวเราทำการเอาแบบเข้าแล้วก็เอา footing วาง นะครับเนี่ยที่เลยสูงขึ้นไปจากเอ็นเนี่ยคือตัดทิ้งดังนั้นตรงนี้เราใช้นะครับ ถ้าเราสั่งเสาเข็ม8 เมตรบวก8 เมตรเป็นไงไม่พออาจจะไม่ได้โบเขาเราจึงต้องสั่ง9บวก8แต่ถ้า9บวก8เป็นไงยุ่งยากช่างก็สับสนว่าเอาเข็มไหนมาต่อเข็มไหนจะงงไปหมดดังนั้นพอเราสั่ง9หมดเสร็จเราตัดทิ้ง ตัดเนี่ยเหลือประมาณสักตีไปเมตรกว่า เมตรกว่าผมไม่ได้ทิ้งนะผมจะเอาไปทำรั้วคุณผู้ชมอาหารมามุมนี้ นี่สิ่งที่ผมคำนวณไว้ก็คือ รอบเดียวจบ นี่คือเข็มที่เขาทำรั้ว และตรงนี้เนี่ยสามารถเสียบแผ่นเข้าไปได้ คุณผู้ชมเสียบยังไงแผ่นอยู่อย่างนี้ แผ่นเนี่ยเป็นแผ่นสำเร็จใช่ไหมเสียบเข้าไปตามร่องตามร่องเสร็จก็โป๊ปูนปิดรูเสียบตรงไหนเสียบตรงนี้ตรงเป็นตัวไอคุณผู้ชมอันนี้คือร่องเข็ม ต้องบอกว่ามนุษย์เราฉลาดนะเขาทำเข็มตัวไอเพื่อที่จะให้ ใส่แผ่นตรงนี้ลงไปได้ด้วยใครที่ทำเขื่อนกันดินผมเคยทำไปแล้ว2 ครั้งมั้งผมเอาแผ่นสำเร็จเนี่ยสอดเข้าไปตรงร่องนี้แล้วแผ่นสำเร็จมันถูกล็อกในร่องนี้เลยนะครับดังนั้นที่ตัดที่เหลือเอาไปทำรั้วด้วยนะครับตรงนี้ไม่ได้ตัดทิ้งเปล่าๆ คุณผู้ชมครับเรามามุมนี้อีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมซึ่งจะเป็นมุม ยาวๆเห็นกันแบบใหญ่ๆเลยคุณผู้ชมยาวถึงนู่นเลยนะครับแล้วด้านหน้าเราก็อยู่ตรงนี้เลยคุณผู้ชมโอ้โห มันใหญ่จริงคุณผู้ชมทีนี้ผมจะสรุปคลิปนี้ให้ฟังนะครับเนื่องจากคลิปนี้เนี่ยนะครับเป็นการที่เราเนี่ยได้มาอธิบายเนาะว่าคุณเนี่ยจะเลือกเสาเข็มในการตอกเนี่ยว่าลึกกี่เมตรควรเลือกยังไงและมีวิธีการยังไงต้องบอกว่าไม่มีในตำรานะบางทีเนี่ยใช้ประสบการณ์ในการที่จะทำเนาะแต่ตรงนี้นะครับต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าเราเนี่ย จะทิ้งเสาเข็มตรงนี้ทั้งหมดซึ่งที่เหลือเนี่ยเราจะเอาเสาเข็มเนี่ยไปทำการทำรั้วโดยการกดลงไปนะครับไม่ได้ใช้เครื่องต่อกันนะใช้แมคโครกดแป๊บเดียวเสร็จนะครับวางหมุดกดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแป๊บเดียวเสร็จนะครับตรงนี้ใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดหรือคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ทำการต่อเติมบ้านแต่ต่อเติมบ้านแล้วเต็มที่เลยเสาเข็มไมโครไพล์มันยาว1.50 เมตรตัดเต็มที่ก็ประมาณเมตรหนึ่งเสาเข็มพวกนี้ส่วนมากเราจะทำการขนออกให้นะครับดูแลให้เรามาสรุปคลิปนี้กันนะครับดังนั้นเนี่ยข้อที่1นะครับคุณควรที่จะทำการสอบถามและแวกใกล้เคียงเนาะว่าแถวเนี้ยเขาลงกันกี่เมตรแล้วคุณก็มาทำการคำนวณนะครับว่าจะใช้เสาเข็มอย่างไรหรือมาข้อที่2ก็ทำการจ้างบริษัทนะครับสำรวจดิน test ดินนะครับว่าลงทั้งหมดกี่เมตรนะหรือจะไปข้อที่3คุณสั่งมาจำนวนน้อยๆก่อนเช่น2ท่อน4ท่อนเอามา test ตอกสักหลุม2หลุมก่อนว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะลงได้กี่เมตรถ้าคุณ test หลุมเดียวใช่ว่ามันจะจบนะเพราะว่าบางต้นของผมเนี่ยมันก็ไม่เท่ากันนะบางต้นมันก็ลงลึกกว่านี้ก็มีนะแต่มันจะอยู่ด้านหลังๆหน่อยนะครับดังนั้นคุณใช้ทั้งหมด3ข้อคุณควรเลือกเอานะครับแต่อย่างของผมรวดเร็วตัดข้อ2ไปเลยไม่ต้อง test เพราะว่าค่า test อะราคาก็หลักหมื่นแล้วตรงนี้เราจึงทำการสั่งมาตอกเลยแล้วเราก็ถามคนแถวนี้โดยใช้ข้อที่1ว่าลงได้ประมาณกี่เมตรและส่วนที่เหลือตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะเสียตังค์เปล่านะทั้งหมดเนี่ยที่มันเหลือเนี่ยเงินประมาณอย่างที่ผมบอกเนี่ยเมตรละ250ต้นก็ตีไป 10,000 บาทตรงนี้ถามว่ามองเยอะก็เยอะแต่ถ้ามอง ค่าบริหารจัดการนะครับการ turnover เนี่ยผมว่าตรงนี้เนี่ย ยิ่งเราเอาไปใช้ประโยชน์ได้เนี่ยยิ่งคุ้มนะครับเพราะว่าถ้าคุณจะสั่งมาท่อนหนึ่งอะเมตรหนึ่งอะเขาไม่ขายคุณหรอก200เขาขายแพงกว่านั้นแน่นอนแล้วมีค่าขนส่งแน่นอน ตรงนี้อยากให้คำนึงถึงด้วยนะครับตรงนี้คุณผู้ชมเป็นวิทยาทานแล้วกัน ถ้าใครจะตอกเสาเข็ม อยากสร้างบ้านไม่ว่าจะจังหวัดอะไรก็แล้วแต่เอาตรงนี้ไปใช้ผมว่าได้ประโยชน์อย่างแน่นอนนะครับอ่ะโอเค มาดูหน้างานเราตรงนี้นะครับ ดูเอาไว้เนาะแล้วเดี๋ยวผมจะอัปเดตความคืบหน้าให้ทุกๆสัปดาห์ เจอกันทุกวันจันทร์7นาฬิกานะครับสำหรับรายการมือโปรโชว์สร้างบ้านตรงนี้จะทำเป็น ร้านอาหาร 600 กว่าตารางเมตร แล้วก็อย่าลืมติดตามกันแล้วกันในที่ดินผืนนี้ ใกล้กับเซ็นทรัลศาลายาเพียงแค่ 400 เมตรเองนะครับ ถ้าร้านเสร็จแล้วจะให้คุณผู้ชมมาอุดหนุนด้วย ใครเป็น FC เรา เดี๋ยวเรามีส่วนลดให้ อย่าลืมติดตามแล้วกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก ๆ จะต่อเติม add ไลน์ด้านล่าง อย่าลืมโทรที่เบอร์ 0881044888 นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับ